ค่ะ
บรรยากาศช่วงก่อนการอภิปรายก่อน
ค่ะ
นะคือเมื่อวานนี้ก่อนที่จะเข้าสู่วาระการประชุมการอภิปรายกันเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวแทนภาคีเครือข่ายปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์นะนำโดยนายพานสุวรรณแก้ว เพราะเมื่อวานนี้มันมีประเด็นไงที่ ต่อเนื่องกันมา 2-3 วันแล้วที่ว่าฝั่งรัฐบาลคุณไพบูลย์เนี่ยบอกว่าอย่าพูดเรื่องสถาบันนะ
ยตินะอย่าพูด
ยติ อย่าอ่านทั้งหมดเลยนะถึงที่ต้องเว้นนะอะไรต่างๆเหล่านี้
ค่ะ
ก็มีความเคลื่อนไหวจากองค์กรภาคประชาชนนะครับ อย่างที่บอกไปเนี่ยนายพานสุวรรณแก้วเป็นตัวแทนภาคีเครือข่ายปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วก็คณะนะครับจำนวนหนึ่งเดินทางมาที่อาคารรัฐสภายื่นหนังสือถึงนายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาเรียกร้องให้กลุ่มราษฎรยุติพฤติกรรมจาบจ้วงโจมตีสถาบันโดยการใช้ข้อมูลบิดเบือนจากข้อเท็จจริงและสร้างความวุ่นวายก่อความรุนแรงโดยไม่มีเหตุผลส่งผลกระทบต่อคนไทยทั้งประเทศนะครับแล้วก็บอกว่า ขอให้ ประกาศให้หยุดพฤติกรรมดังกล่าวโดยกลุ่มภาคีจะต่อต้านเพื่อปกป้องสถานที่องค์กรหรือบุคคลอันเป็นที่เคารพศรัทธาของประชาชนอย่างถึงที่สุดและการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่ดำเนินอยู่ในขณะนี้หากมีการโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์ภาคีจะเปิดโปงข้อมูลและเผยแพร่ข้อเท็จจริงให้ประชาชนรับรู้เพื่อไม่ให้ สนับสนุนกลุ่มบุคคลและพรรคการเมืองนั้นๆในการเลือกตั้งครั้งต่อไปและจะประณามสสคนนั้นอย่างถึงที่สุดคือมีสองส่วนส่วนหนึ่งก็พูดถึงการเคลื่อนไหวของกลุ่มราษฎรอันนี้นอกสภาด้วยกันเองว่า
ค่ะ ค่ะ
เขาขอร้องให้ยุตินะการจาบจ้วงสถาบันและสองก็คือว่าฝากไปถึงสสในสภาอย่าได้มีการอภิปราย ไปพาดพิงหรือจาบจ้วงสถาบันพระมหากษัตริย์
ค่ะ
ถ้ามีการอภิปรายเกิดขึ้นเนี่ยกลุ่มพวกคุณพานสุวรรณเนี่ยนะบอกว่าเดี๋ยวจะ เลือกตั้งเมื่อไหร่นะ
อืม
จะไปรณรงค์ไม่ให้ประชาชนเลือก
อ๋อ
แล้วจะเอาข้อมูลต่างๆมาเปิดโปงมาแฉเลยว่าคนนี้เนี่ยตอน อภิปรายในสภาเนี่ยนะ
ค่ะ
ได้พูดจาก้าวล่วงพาดพิงสถาบันพระมหากษัตริย์อะไรอย่างไงนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวแต่ก็ไม่มีอะไรยื่นหนังสือเสร็จแล้วเขากลับ
ค่ะ
นะ
ค่ะแต่